ฟุตบอลเป็นกีฬาที่เปี่ยมไปด้วยอารมณ์อย่างแท้จริง แต่บางครั้งความหลงใหลนั้นก็อาจล้นทะลักออกมาและกลายเป็นความโกลาหลได้ นี่คือ เจ็ด ประเด็นร้อนในวงการฟุตบอลที่เกินเลยไป เริ่มจาก สอง อดีตนักฟุตบอลที่ยังคงทะเลาะกันแม้เวลาจะผ่านไป สิบ ปี เดียโก้ คอสตาและมาร์ติน สเคอร์เทล ย้อนอดีต สิบ ปี ทั้งคู่เคยเป็นดาราดังระดับตำนานเดียโก้ คอสตาของเชลซีและมาร์ติน สเคอร์เทลของลิเวอร์พูล ทุกครั้งที่ทั้งคู่เผชิญหน้ากันคุณก็รู้ได้ทันทีว่า ทุกอย่างกำลังจะเริ่มขึ้นอย่างดุเดือด ผลักหน้าตะลุมบอลเสียบสกัด พวกเขาต่อสู้กันอย่างดุเดือด แต่หลังจากที่ทั้งคู่เลิกเล่น คุณคงคิดว่าทั้งคู่คงเก็บภาพการต่อสู้ที่พวกเขามีต่อกันไว้เป็นแค่ความทรงจำ คุณคิดผิดแล้ว เชลซีปะทะลิเวอร์พูลในเกมกระชับมิตรของตำนานเมื่อ สองสาม วันก่อน และพวกเขาก็กลับมาอีกครั้ง เรียกได้ว่าย้อนเวลากลับไปได้เลยทีเดียว ที่อันส์ยังทำได้ อย่างน้อยพวกเขาก็จบเกมด้วยดีแม้กระทั่งถ่ายรูปหลังเกมด้วยซ้ำ แต่ตอนที่เนย์มาร์กับอัลบาโร กอนซาเลสทะเลาะกัน มันไม่ใช่ตอนจบที่มีความสุขเลย เนย์มาร์กับอัลบาโร กอนซาเลสจริง ๆ แล้วสองคนนี้ให้ความรู้สึกเหมือนละครน้ำเน่า ที่อยากให้จบ แต่ก็อยากให้ยืดเยื้อไปสักพัก จุดกำเนิด เนย์มาร์เคยเป็นตัวแทนของ พี เอส จี ลงสนามพบกับมาร์เซย์ของอัลบาโร กอนซาเลส ในศึกเลคลาสสิกเมื่อปี สองพันยี่สิบ ซึ่งทั้งคู่จบเกมได้อย่างย่ำแย่ เห็นไหมว่าทั้งคู่มีปากเสียงกันตลอดทั้งเกม แต่ช่วงวินาทีสุดท้ายก่อนเริ่มเกม สถานการณ์กลับวุ่นวายขึ้นระหว่างทั้งสองทีม ทั้งเนย์มาร์และกอนซาเลสต่างรุมกัน กรรมการไม่มีทางเลือก เขาไล่เนย์มาร์ออกจากสนาม แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เนย์มาร์กลับมากล่าวหาอัลบาโร กอนซาเลสว่าเหยียดเชื้อชาติในเกม แน่นอนว่าอัลบาโร กอนซาเลสปฏิเสธข้อกล่าวหา และยังคงยืนยันว่าเนย์มาร์พยายามทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นกลายเป็นเรื่องใหญ่โต และพยายามทำให้ตัวเองกลายเป็นเหยื่อ คุณรู้ดีว่าเรื่องยังไม่จบสำหรับทั้งสองคนนี้ ดังนั้นเมื่อพวกเขาพบกันอีกครั้งในโทรเฟ่เดสชอมส์ในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด พวกเขาจึงเดินหน้าต่อจากจุดเดิม มันเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างทั้งคู่ เตะกันเยอะมาก มีอยู่ช่วงหนึ่งอัลบาโร กอนซาเลสถึงขั้นเอามือไปแตะหน้าเนย์มาร์แต่สุดท้ายเนย์มาร์กับ เป เอส เช ชนะไป หนึ่งศูนย์ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ที่แท้จริงระหว่างทั้งสอง พวกเขาทวิตข้อความนี้ เนย์มาร์ตะโกนใส่อัลบาโร กอนซาเลส แล้วเขาก็ตอบกลับมาว่าเขาเป็นคนเอาขยะไปทิ้งเสมอ โดยเรียกเนย์มาร์ว่าขยะ คำตอบของเนย์มาร์นะระเขาบอกกอนซาเลสตรงๆว่าพ่อแม่ลืมสอนวิธีชนะให้ แต่กอนซาเลสไม่ได้โกหก เขาพูดใส่เนย์มาร์ด้วยคำพูดที่รู้ว่าจะเจ็บลึก เขาบอกเนย์มาร์ว่าเขาจะอยู่ใต้เงาของเปเล่ตลอดไป โอ้ย เนย์มาร์อยากจะจบการต่อสู้ และนั่นเป็นตอนที่เขาบอกกอนซาเลสว่ากอนซาเลสจะอยู่ใต้เงาของเขาเสมอ และเขาสอนวิธีชนะให้กอนซาเลสสำหรับนักเตะมือโปรอาชีพระดับท็อปสองคน เรื่องนี้ถือว่าวุ่นวายพอสมควร แต่พวกเขาคงไม่ใช่สองคนแรกที่ทะเลาะกันยาวเหยียดบนโซเชียลมีเดีย สองสาม ปีก่อนมีแต่อดีตดาวดังอาร์เซนอลและตำนานกองกลางเท่านั้นที่ทะเลาะกัน ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง กับโทนี่ โครส ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง ปะทะโทนี่ โครส ลืมไปได้เลย ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง ปะทะแคเรน อย่างน้อยโครสก็แสดงเป็นแบบนั้น เรื่องนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อโทนี่ โครสด่าโอบาเมยองในพอดแคสต์เมื่อปี สองพันยี่สิบ ทุกคนตั้งตัวไม่ทัน โครสบอกว่าเขาคิดว่าการที่โอบาเมยองฉลองด้วยหน้ากากที่ต่างกัน หรือเต้นกับเพื่อนร่วมทีม มันไร้สาระ และไม่ได้ทำให้เขาเป็นแบบอย่างที่ดี แม้แต่จะบอกว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องไร้สาระ แต่ปัญหาคือโอบารู้เรื่องการสัมภาษณ์และโต้กลับ เขาโชว์รูปเด็กคนหนึ่งที่ได้แรงบันดาลใจจากท่าดีใจของเขา และถามว่าโทนี่ โครสมีลูกหรือเปล่า โครสตอบว่าเขามีลูก สาม คน แต่เขาแค่ตั้งเป้าหมายไว้ เพราะโอบาจะตอบว่ายังไง เขาส่งรูปตัวเองกับมาโกรอยส์เพื่อนร่วมทีมชาติของโครสในขณะนั้น ที่กำลังฉลองกันด้วยหน้ากากแบทแมน และบอกให้โครสโชว์ท่าดีใจนั้นให้ลูกๆทั้ง สาม คนดู รู้ไหมสำหรับนักเตะอย่างโครสที่ทำให้ทุกอย่างดูเท่ นี่ไม่ใช่โมเมนต์แบบนั้นเลย แต่อย่างน้อยก็จบแล้ว ความขัดแย้งระหว่างโดมินิกโซโบสไลกับอาดากูแล มันไม่มีวันจบสิ้น โดมินิกโซโบสไลกับอาดากูแล มันตลกดีที่คิดว่าสองคนนี้ทะเลาะกันได้ยังไง ถึงเราจะไม่ชอบก็เถอะ ตุรกีเอาชนะฮังการีด้วยสกอร์รวม หก ต่อ หนึ่ง ชนะ สาม ต่อ หนึ่ง ในบ้าน และ สาม ต่อ ศูนย์ ที่บูดาเปสต์ ระหว่างการแข่งขันนัดที่ สอง อาดากูแลถูกจับได้ว่าทำทัชให้กับโดมินิกโซโบสไล ซึ่งสื่อเป็นนัยว่ากัปตันทีมฮังการีเงียบไป แต่โซโบสไลเลือกที่จะตอบโต้นอกสนาม คีย์บอร์ดของเขานี่สิ โกหกไม่ได้เลยว่ามันโหดร้ายมาก ในโพสต์อินสตาแกรมเขาคอมเมนต์ด้วยตัวเลข หนึ่งศูนย์แปดแปด แต่ตัวเลขเหล่านี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขสุ่มๆนะ จริงๆ แล้วโซโบสไลกำลังอ้างอิงถึงนาทีที่อาดากูแล ลงเล่นให้มาดริดในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ตอนนั้นพอกูแลได้ข้อความนั้น เขาก็สวนกลับเรียกโซโบสไลว่าล้อเล่น แถมยังพูดถึง หก ประตูที่เขายิงได้ว่ามันหนักหนาสาหัสเกินกว่าจะรับไหว นับจากนั้นแฟนๆ ก็เข้ามาควบคุมสถานการณ์ โซโบสไลโพสต์ลงอินสตาแกรมงั้นหรอ มีชาวตุรกีแห่คอมเมนต์รูปและข้อความเกี่ยวกับกูแลกันเพียบเลย เหมือนกับตอนที่กูแลโพสต์ลง ไอ จี เลย จริงๆ แล้วเรื่องนี้มันฟังดูงี่เง่า แต่อย่างน้อยมันก็ไม่ได้รุนแรงอะไร ไม่เหมือนตอนที่เพื่อนร่วมทีมสองคนนี้ทะเลาะกันหนักในเกมใหญ่ ซาดิโอมาเน่กับลีรอยซาเน่มีปัญหาเรื่องความโกรธ และนั่นคือสิ่งที่ซาดิโอมาเน่กับลีรอยซาเน่เคยเจอตอนเล่นให้บาเยิร์นมิวนิก แล้วจริงๆ แล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มันคือเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้
บาเยิร์นแพ้ สามศูนย์ ที่เอติฮัดสเตเดียม แต่ในช่วงท้ายเกมมาเน่กับซาเน่ก็ทะเลาะกัน แต่มันไม่ใช่การทะเลาะธรรมดา แต่มันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เห็นได้ชัดว่ามาเน่ไม่พอใจกับวิธีที่ซาเน่พูดกับเขาในสนาม หลังจบเกมเขาจึงอยู่ในอุโมงค์รอเพื่อนร่วมทีม และทันทีที่ซาเน่เข้ามาพวกเขาก็ปะทะกัน มีรายงานหลายสำนักว่ามาเน่ต่อยซาเน่จนริมฝีปากแตก ซาเน่พยายามปิดบังข่าวลือที่สื่อประโคมข่าว แต่ข่าวก็ถูกเปิดเผยออกมาแล้ว โทมัส ทูเคิล หัวหน้าโค้ชของบาเยิร์นในขณะนั้น พยายามปัดปัญหาด้วยการอ้างว่าสโมสรได้จัดการเรื่องนี้เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ไม่อาจปิดบังได้ว่ามันใหญ่โตขนาดไหน ใหญ่ขนาดที่มาเน่ต้องออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นั้น ทั้งที่เพิ่งเซ็นสัญญากับสโมสรเมื่อซัมเมอร์ก่อนหน้านั้น ผมหมายถึงว่ามาเน่เป็นคนที่กระตือรือร้นอยู่แล้วเหมือนกับซาเน่ แต่การไปถึงจุดที่พวกเขาลงไม้ลงมือกันจริงๆ มันบ้ามากเลยนะ ทีมเดียวกันด้วย แต่จนถึงตอนนี้เราคุยกันแต่เรื่องนักเตะทะเลาะกับคนอื่น
ถ้าผมเล่าให้คุณฟังถึงตอนที่เมสซี่ทะเลาะกับผู้จัดการทีมนานกว่า ยี่สิบ ปี จนกระทั่งในที่สุด เขาก็แก้แค้นได้ในปี สองพันยี่สิบสอง ล่ะ มันเกิดขึ้นจริง เมสซี่กับฟานเคาคุณคงจำเหตุการณ์ฉลองนั้นได้ เมสซี่เอามือป้องหูหลังจากยิงประตูที่ สอง ใส่เนเธอร์แลนด์ ในรอบก่อนรองชนะเลิศฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง แต่จริงๆ แล้วมีเบื้องหลังอยู่ด้วย และมันบ้ามาก ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสอง หลุยส์ฟานเคาเข้ามาเป็นโค้ชคนใหม่ของบาร์เซโลนา และเขาก็อยากจะนำสไตล์ฟุตบอลของเขามาใช้กับสโมสรทันที เขาต้องการให้นักเตะได้เล่นในตำแหน่งที่ต้องการ และสำหรับนักเตะที่ไม่เหมาะสม เขาก็พร้อมที่จะปล่อยพวกเขาออกไป เขาทำแบบเดียวกันกับโจนโรมันริเกลเม่ และมันก็ไม่ได้ผล สุดท้ายฟานเขาก็อนุมัติให้ขายริเกลเม่ให้กับบียาร์เรอัลหลังจากที่เขาปฏิเสธที่จะส่งริเกลเม่ลงเล่น เรื่องนี้สร้างความไม่พอใจกับแฟนๆจำนวนมาก คุณคงเห็นแล้วว่าริเกลเม่เป็นหนึ่งในฮีโร่ชั้นนำของวงการฟุตบอลอเมริกาใต้ในยุคนั้น เขาเป็นไอดอลของคนรุ่นต่อไป และหนึ่งในนั้นคือเลโอเนลเมสซี่ครับ เมสซี่ไม่พอใจกับวิธีที่ฟานเคาปฏิบัติต่อริเกลเม่ แต่เขาก็ยังคงรักษามาตรฐานนี้ไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ฟานเคาถึงปลดออกจากตำแหน่งก่อนที่จะได้ประเดิมสนามให้กับสโมสร ก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสอง และก่อนการแข่งขันรอบก่อนรองชนะเลิศ ฟานเขาได้กล่าวสุนทรพจน์อันยิ่งใหญ่ เขาอ้างว่าเมสซี่ขี้เกียจ แล้วทีมชาติอาร์เจนตินาก็แบกเขาไว้ แถมยังจะแฉเขาอีก พอมาเจอกับริเกลเม่ที่ปกติจะใจเย็น ก็แพ้ไปนั่นแหละคือเหตุผล ที่เขาถึงได้ฉลองแบบนั้น แถมยังหัวเสียอีก รอมา ยี่สิบ ปีแต่สุดท้ายก็แก้แค้นได้สำเร็จ เรียกว่าเกินเลยไปหน่อยก็ว่าได้ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ มีนักเตะคนไหนที่เล่นเกินเลยกับปัญหาที่ตัวเองเจอบ้าง
Arrived as the new coach of Barcelona and straight away.
ไหมมาแชร์ความคิดเห็นกันด้านล่างได้ เลย และถ้าชอบบทวิเคราะห์นี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่อง และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจาะลึกเพิ่มเติม ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ